มีฝากกุญแจรถอันนึง ฝากกุญแจรถอันนึง
ไหนยู
ฮะวันนี้นะคะเราจะมาแสดงความยินดีกับหลานของเราทั้งสองคน ตั้งแต่อนุบาล3อนุบาล3หนึ่งคนแล้วก็ป.6หนึ่งคนนะคะ โดยเราจะมีสมาชิกมาวันนี้ด้วยกันสี่คนมีแม่ยะ มีมะจีนามีแม่ซูแล้วก็แม่ยูค่ะ
ไปไปนี่ค่ะ โรงเรียนรังสีอนุสรณ์ รอบัณฑิตค่ะ
จบข้าวเหนียว
รอบัณฑิตจ้า
น้องๆอนุบาล3และต่อด้วยนักเรียนชั้น
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
ของเรานะครับ และภาพปกติและปิดท้ายโดยนักเรียนชั้นม.3 ของเรานะครับ อนุสรณ์นะครับโตไปแล้ว
ลง บ๊ายบายหน่อยเหรอ
ครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับน้องๆอนุบาล3ครับนั่งประจำที่ก่อนนะครับยังพิธีการยังไม่เสร็จสิ้นนะครับอย่าเพิ่งออกนอกหอประชุมนะครับ ขอความร่วมมือนะครับอย่าออกนอกหอประชุมนะครับ
เอาดังอีกหนึ่งสองสามห้องครู ห้องครูฟ้าห้องครูนุช ทางนี้ดังอ่ะทางนี้หนึ่งสองสาม
ของใครบ้างดูดิ
เอาเมื่อกี้ลืมขอโทษมีเย่ด้วย เย่ เอาเย่ทำไงเย่ทำแม่รอด้วย
อ้วนทำอะไรบ้างวันนี้
รอด้วย
อะไรนะ
คุณพ่อคุณแม่จะร่วมเล่นไหม โอ้ละสึกรถไฟ โอ้ละสึกโอ้ละสึกดึกดึกนางบนรถ ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลยขบวนรถไฟขาดเอาไหม เอามา พี่โปรด พี่โปรดแล้วเข้าสุดท้าย
แล้วน้องเดี๋ยวจะพากลับไปเลี้ยงที่ไหนอ่ะเบียร์เยอะแล้ววันนี้ ก็มีอีกชิ้นหนึ่งไปกินไหนเลย ไปกินไหน โอ้ มาให้แม่มาให้แบงค์พัน ไปหลอกอันนี้ของยูของแม่
อันนี้ของซูนะอันนี้ของซูให้ จุ๊บด้วย จุ๊บหน่อย
เฮ้ย
อะไร น้องดินน้องดินครับ
ถือก่อนให้ลูกถือหน่อย
จุ๊บด้วย ไม่เอาเอาทำไมไม่เอา
นี่ตั้งแขวนตั้งก่อนยูเอาออกนี่ก่อน ไอ้ร่วง
เอาฝั่งนู้นดิ
แม่ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่ตังก่อนตังเยอะแยะเลยนี่ของน้อง
เอาครับ
ของน้องไม่ใช่100อันนี้100ไปอยู่ เดี๋ยวขอ100นั่นเดี๋ยวขอขายไปก่อน เดี๋ยว
โอ้หนูมา
เดี๋ยวนะฟองสบู่นั้น มันไม่ได้สำคัญเอาสักหน่อ
อืม
อม เขามาหาเองนะคะ
โอเค บ๊ายบาย บัณฑิตค่ะบัณฑิตลูก
ไป ซนซน โอเค โอเคเอารอยยิ้มเธอ ลำบากโค
ลำบากคอ จะเอาไหมล่ะ เก็บจ้า ไปจ้า ไปกินข้าวกันจ้า จะกินไหม
ข้าวชาบู
จะกินอะไรนะ จะกินอะไรนะ จะกินอะไร ไม่คุยละ
ไม่มีอะไร
ไม่คุยละ
เดี๋ยว จับเด็กจับมึงเดี๋ยวกูร้องไห้เลย ซิงซิงซิง
ใส่พริกหน่อย